ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะฮะ คันนี้ Pro ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน อี แปดห้า นะฮะ ก็ฝนตกครับ <laughs> ลงไม่ได้เดี๋ยวเปียก นะฮะ อ่ะ ก็โปร ห้าพัน มีตั้งวาล์วล้างนี่ล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะฮะ ลูกค้ามีหัวฉีดมาแล้วนะฮะ หัวฉีดโตโตนะฮะ โตโตเลย แต่ ดันพอนะฮะ ก็ เดิมๆมันก็หนาๆหน่อยนะฮะ ปรับจูนใหม่ก็ ปีดปาร์ตนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู speed test กันได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ฝนตกด้วยเกียร์ออโต้นะ คันนี้มีท่อใบหนึ่งล้อสิบห้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห มา เปิดแอร์เกียร์ D แอร์ความเย็น เย็นสุดว้าย โอ้ยตายตายลื่นลื่นลื่น ลื่นนะฮะ ลื่น น้ำมัน อี แปดห้า นะ เกียร์ออโต้ พอพอเหอะ โอ้ย ทั้งแอ่งน้ำทั้งลื่น โอ้ย ส่วนเมื่อกี้ จี เค วิ่งเพี้ยนๆก็ แอร์โฟร์ เพี้ยนครับ เดิมมากองมันตันมาอยู่แล้วก็ล้างให้นะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกค่าน้ำมันที่เคลือบมานะฮะ ก็ ทำให้ใหม่แล้ว เมื่อกี้วิ่งไล่ดูแล้ว ก็ปกติแล้วนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าที่ใช้กองเปลือยกองผ้า เรียกว่ากองผ้าดีกว่า นะฮะ ไม่ต้องเคลือบน้ำยานะฮะ น้ำยาเคลือบกันฝุ่นไม่ต้องเคลือบนะฮะ ตัวนี้ตัวดีเลยนะฮะ เป็นเป็นกันหลายคันแล้ว นะครับ เคลือบดักฝุ่นนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันไปดักใน แอร์โฟร์ ครับ แล้วมันก็ทำเพี้ยนไปหมดซะทุกอย่างเลยนะฮะ รถวิ่งเพี้ยนๆนู่นนี่นั่น ดู แอร์โฟร์ ก่อนเลยครับอันดับแรกนะฮะ ก็ มากลับมาคันนี้ต่อ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย นะฮะหรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับมีแต่ส่วนสำคัญดังนั้นที่ทำนะฮะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับอยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ โอ้ยกระบะเขาเอาไงเนี่ย อ่า แล้วก็มีจูนนอกสถานที่นะครับ ไปหมดนะฮะบวกค่าเดินทางนะครับ แต่ถ้าไกลจัดๆเลยเหนือสุดออกสุดใต้สุดนะฮะ ก็ มัดรวมกันสามคันเลยนะฮะผมไปแน่นอน ส่วนเรื่องค่าเดินทางนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงนะฮะ ผมก็บวก เพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะฮะเพราะว่าโหไม่ไหวจริงๆนะ ขนาดผมขับรถ ใช้รถเนี่ยวันหนึ่งยังเติมห้าร้อยเลย อ่ะโอเคก็ ติดตามในทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับพิมพ์ P จูน Remap Honda เจอเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้หมดเลยนะฮะก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคส่งงานครับสำหรับ แจ๊ส GE นะฮะจูนน้ำมัน e แปดห้า Pro ห้าพัน นะครับล้อสิบห้าท่อใบหนึ่งนะครับมีหัวฉีดมาอยู่แล้วนะฮะโอเคขอบคุณครับ